นายสมศักดิ์ ณ มาตคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมอกจำแป่ พร้อมด้วยนางถนอม ณ มาตคำ กำนันตำบลหมอกจำแป่ ได้นำพี่น้องประชาชน ชาวบ้านหมอกจำแป่ ช่วยกันสร้างสะพานรวมใจ คนตำบลหมอกจำแป่ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยว โดยได้เริ่มสร้างสะพานตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2566 เป็นต้นมา ซึ่งขณะนี้สะพานดังกล่าวเสร็จสมบูรณ์แล้วประมาณ 90% เตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะแวะเข้าไปเช็คอิน และทำบุญที่วัดหมอกจำแป่ได้ในช่วงสิ้นปี 2566 นี้ สะพานรวมใจคนตำบลหมอกจำแป่ สร้างขึ้นเพื่อหนุนการท่องเที่ยวของตำบลหมอกจำแป่ ตามนโยบายของนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ต้องการสนับสนุนชุมชน ในการสร้างแลนด์มาร์คการท่องเที่ยว ภายใต้แนวคิด 1 ตำบล 1 หมุดหมายการเดินทาง สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ด้วยการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่จะช่วยยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย อีกทั้งเพื่อเป็นเส้นทางบุญของหมู่บ้านและนักท่องเที่ยว สู่การเยี่ยมชมศิลปวัฒนธรรมไทยใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวบ้านหมอกจำแป่ และพื้นที่ใกล้เคียง ณ วัดหมอกจำแป่หมู่ที่ 1 ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ที่มาของการก่อสร้าง สะพานทางเดินเพื่อการท่องเที่ยว เชิงวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น บ้านหมอกจำแป่ สืบเนื่องจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านเชษฐา โมสิกรัตน์ ได้มี ดำริ ที่จะ พัฒนาบ้านหมอกจำแป่ แห่งนี้ เป็นสถานท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น เนื่องจาก วัดหนองแปมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ เช่น มีเจดีย์ที่สวยงาม มีศาลาการเปรียญและอุโบสถ ที่ก่อสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิง ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น ให้เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวที่มาเยือน 2 เพื่อเป็นการส่งเสริม สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับ คนในท้องถิ่น ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 3 เพื่อเป็นจุดพักรถ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ได้ มีการพักรถ ลดอุบัติเหตุ ก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว บ้านรักไทยปางอุ๋งน้ำตกผาเสื่อได้แวะ เข้าวัดทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง
สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานรวมใจคนตำบลหมอกจำแป่นะคะ เนื่องจากวัสดุในการก่อสร้างสะพานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้เสา ไม้ไผ่ ไม้ฟากนะคะ กำนันขอบริจาคจาก ชาวบ้านตำบลหมอกจำแป่ทุกครัวเรือนนะคะ ครัวเรือนละ1ต้น1แผ่นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ชาวบ้านตำบลหมอกจำแป่นะคะ ทุกครัวเรือนที่ได้เสียสละแรงกายนะคะ แรงใจ ร่วมกันสร้างสะพาน ให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนมอบหมายนะคะ คาดว่า จะดำเนินการเปิดสะพาน ให้ทันในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นะคะ